สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่รายการโอลิมปิกข้างบ้าน แต่ว่าอันนี้เป็น Special Edition นะครับ เป็นโอลิมปิกในบ้านนะครับผม
อ่า
หลังจากรอบที่แล้วที่เราปาขอนไม้เราทำอะไรกันบ้างวะ
เราปาขอนไม้เราไปตีแบดบนแทมโพลีน
อ่าวันนี้นะครับเป็นอีกกีฬาหนึ่งที่เราได้รับคำแนะนำจากทางบ้านนะฮะคุณ Story Bomb ส่งเข้ามานะครับ บอกว่าพี่บอสครับทำไมคุณไม่แข่งกีฬานี้ในสตูครับ
อ่า
แล้วเขาก็ส่งคลิปมาตึ้งๆเป็นคลิปไวรัลใน TikTok ที่บางคนแบบว่าดีดไม้จิ้มฟันเข้าลังกันแล้วผมก็เลยทักดอทไปว่าดอทแข่งไหมแข่งกันไหมดอทแข่งไหม
ไวนะเรื่องอย่างเงี้ยไวนะ
เออไวมากไวมาก
วันนี้นะครับเราก็จะมีการแข่งขันทั้งหมด สอง รายการด้วยกันนะครับ รายการแรกคือการขว้างไม้ลูกชิ้น
มันมาได้ยังไงนะมันงอกมาได้ยังไง
มันก็มันงอกมาจากที่ว่าเราฝึกดีดไม้จิ้มฟันกันแล้วมันไม่เข้าสักทีหนึ่งเราก็เลยหงุดหงิดหัวเสียว่ามันมีกีฬาที่มันง่ายกว่านี้ไหมวะ ก็เลยไปหยิบไม้ลูกชิ้นจากเวิร์กช็อปมาแล้วก็ปาเฮ้ย
ง่ายไหมครับ
ง่าย
ง่ายง่ายกว่าเยอะ
งั้น งั้นเราแข่งอันนี้กันแล้วกันทัวร์นาเมนต์ที่หนึ่งคือการเฟ้นหาเซียนขว้างไม้ลูกชิ้นในสตูเรานะครับ
อ่
อ
อ่าวันนี้มี
า
ื
ผู้เข้าแข่งขัน
ม
สาม คนนะครับ มีผม BossKerati นะครับ มีดอทนะครับผมแล้วก็มีเพนนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวจะเข้าสู่การอธิบายกติกานะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับตอนนี้คือเป้าปาไม้ลูกชิ้น Official ถ้าเกิดคุณเปาเข้าไปตรงกลางนะครับ
ตรงกลางเลย
ห้า คะแนนครับ
ห้าแต้ม
อ่า
อ่าส่วนถ้าเกิดคุณเข้าไอ้สี่เป้าเล็กที่อยู่ข้างๆออกมานะครับ อันนั้น สาม คะแนน
อ่า
อยู่ระหว่างนั้นอ่ะแถวๆนั้นอ่ะได้ สอง คะแนน
ได้สองแต้ม
แต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นตรงขอบแต่ยังเข้าอยู่เราให้ไปเลยหนึ่งคะแนน
หนึ่งแต้ม
ระดับห่างออกมานะครับ เส้นแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรครับ เส้นที่สองอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรครับ ถ้าเกิดคุณเลือกปาจากเส้นที่สองนะครับ คุณจะได้คะแนนไปเลยคูณสอง
คูณสอง
วิธีการเลือกว่าใครจะเริ่มก่อนนะครับ เป็นวิธี Official ที่เขาทำกันมานานมากนะครับ
อ่า นานเลยครับ
อ่าฮะเอามือออกมาฮะ
ไป
โอ้น้อยออก
เอาน้อยเอาด้วย
เออ <laughs> ไม่ได้ออกคือคนสุดท้าย
ออกคือ คนสุดท้ายโอเค
โอเคโอ้น้อยออก
โอเค เอา
น้อยออก
เอาเรียบร้อย
เอ้าผมคนสุดท้ายอ้าว
ไม่อยากได้คนแรกเลย
อ่ามา
ไปยิง
อ่าผม
เอาคนนี้เท่าไหร่
ผมคนสอง
โอ้ย
อ้าวโอเค
อ่าผู้ท้าชิงคนแรกเลย
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวผมจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิด voice memo ก่อนนะครับผม <laughs> ตอนนี้นักกีฬาของเรานะครับ คุณเพนได้เตรียมตัวนะครับกำลังขึ้นแท่นในการแข่งขันแล้วครับ ในมือเขานะครับสำหรับใครที่เคยมาดูกีฬานี้ครั้งแรกนะครับผมจะอธิบายนะครับเขามีในมือทั้งหมด สิบ ไม้ด้วยกันนะครับ แต่ละไม้นี่ก็เป็นไม้ที่เขาไปเฟ้นหามาจากยอดภูเขาเอลเอ่อไม้ไม้ที่หนึ่งครับเขาเลือกที่จะยืนในเส้นคูณสองนะครับ โอ้ไม้ที่หนึ่งโอ้อันนี้ควรอันนี้ควรจะดูภาพช้านะครับ เพราะว่ามันเกือบได้ห้าคะแนนแล้วครับผม โอ้โห น่าเสียดายฮะไม้ที่สามครับ โอ้ยได้ไปทั้งหมดคูณสองเอาไปสี่เลยครับอ่าตอนนี้สี่คะแนนแล้วครับ โอ้โห โอ้โหนะครับก็ตอนนี้ผ่านไปหลายไม้เขายังไม่ท้อที่จะเอาคูณสองนะครับ ไม่เข้าใจว่าเข้าไปเอาสามแต้มง่ายๆไม่เอานะครับ
ลองสามก็อันก็ได้
อ่า
โอ้ย
โอ้โห
สามยังไม่ได้เลยอ่ะ
ยังไม่ได้ฮะ โอ้อันนี้ได้สองแต้มครับรวมเป็นหกคะแนนครับตอนนี้ โอ้โหได้ไปบวกอีกสองเป็นแปดครับผม โอ้บวกอีกสองสิบคะแนนแล้วครับตอนนี้ โอ้ไปดูภาพช้าไม้สุดท้ายกันอีกครั้งนะครับผม จะเห็นได้ว่ามันเข้าไปแล้วแต่มันไม่ปักนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับคุณปติญญานะครับหรือคุณเพชรนะครับนักแข่งขันโอลิมปิกขว้างไม้ลูกชิ้นนะครับปิดคะแนนไปที่สิบคะแนนครับผมอ่านักกีฬาคนต่อไปครับคนนี้เขามีคนเชียร์เยอะนะโอ้โหแค่เดินเข้ามาในสนามนี่สาวกรี๊ดกันถึงหน้าปากซอยแล้วนะครับโอ้โห อ่าครับคุณดอนครับคุณดอนโอ้โห นะโอ้โหลีลาเขาเยอะนึกว่าเมสซี่นะครับ
หาไม้ไม่ครบไม้หายไป
นี่
อ๋ออ๋อ
คุณดอสดูทรงแล้วเขาจะเริ่มจาก
เขาจะเอายากก่อนเลยใช่เขาจะยากก่อนเลย
คูณสองครับผม อ้าวคูณสองเบ้าไปแล้ว
มีโหดด้วยอ่ะ
เออสี่คะแนนครับผม
สี่คะแนนเออได้ได้จากคูณสองได้คูณ
โอ้ไม้แรกได้ไปแล้วสี่คะแนนครับ
โอ้ย
โอ้ศูนย์ครับผม โอ้โหศูนย์ครับผม
เฮ้ย อีกสี่ครั้งเองนะครับ
เออ อ้าว
ตื่นสนามแบบคนเชียร์เยอะแบบผมเขิน
อ๋อ อ๋อเขิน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 
โอ้โห คนคนหลังกล้องนี่สองร้อยกว่าคน
เออไกลกว่านี้หน่อยไหม
คนดู
ปกติซ้อมคนเดียวไงแบบว่าอันนี้ไม่มีใครมอง
เอาสองคนเดียว
ไม่ใช่ใกล้ๆไหมไปเอาคะแนนก่อนไหม
ใกล้ๆไหมเอาคะแนนก่อนไหม
ไปเอาคะแนนก่อนไหม
ทีมเดียวกับผมก่อนไหม
ตอนนี้สี่นะสี่คะแนนนะ
เออ
เอ
เออ
อหกคะแนนอ่าได้หกคะแนนแล้วครับ เอ้ยสิบเอ็ดครับผม โอ้เดี๋ยวมาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับไม้เดียวเขาได้ไปถึงห้าคะแนนนะครับตอนนี้ดอทนำเพนไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่สิบเอ็ดคะแนนครับผม โอ้ยไปเกือบเกือบ โอ้โหเดี๋ยวก่อนฮะ
คุณจะเอามากกว่าผมแค่แต้มเดียวใช่ไหม
<laughs>
เน้นแค่ชนะใช่ไหมเนี่ย
ชนะก็คือชนะ
<laughs> โอเคโอเคต่อเลยต่อเลย
ตอนนี้นะครับเอ่อเป็นไม้สุดท้ายของคุณดอสนะครับ
นะครับผม
ดูทรงแล้วเขาเอาคูณสองนะครับ
ถ้านี้ได้นะเนี่ย คือตรงกลางคูณสองด้วยยี่สิบแต้ม
สิบสิบแต้มเลย
ยี่สิบเอ็ดเลย ให้ผมให้ผมลุ้นเป็นหนังอินเดียเลย
ว้า
<laughs> อ่ะคุณดอสจบไปที่สิบเอ็ดคะแนนนะครับผมได้ที่หนึ่ง
อ่าถือว่า
ได้ที่หนึ่งในตอนนี้
ตอนนี้นะครับ
ครับ มาแล้วครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนที่สามนะครับคนนี้เขาเป็นตัวเต็งเลยครับเพราะว่าบ้านเขาอยู่ใกล้สนามซ้อมมากนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับว่าที่แชมป์ปามีดด้วยครับใช่ไหม
อ่าถูกต้องครับนี่เขาใช้ทักษะที่ไปเรียนปามีดมานะฮะมา apply
มามามาโกงพวกเรา
มาฮะ
อพาย
แอพพายแอพพายแอพ
apply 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 เออ
พาย
โอ้ยสี่แต้มแรกนะครับผมสำหรับไม้ที่สอง
สี่แต้มแรก
เอาไม้ที่สามครับเป็นแปดแต้ม โอ้โหเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอสรุปคะแนนก่อนนะครับตอนนี้
โอ้โห
ครับ
คุณบอสนี่ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วนะครับ
ที่หนึ่งแล้วครับผม
ครับผมจะเอาสิบคะแนน
สองสิบคะแนน
โอ้สิบคะแนนนะ
เอาสิบคะแนนให้ดูในไม้เดียว
โอ้โห
ไกลกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
มีมีคูณสามปะล่ะ
เอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ย
โอ
โอ้โหเราไม่ต้องนับแต้มแล้วเนี่ย
้ ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้ตอนนี้คือเขาเก็บแต้มแบบชิวๆนะครับเพราะว่ายังไงเขาก็ชนะอยู่ดี
เออนั่นดิ
นี่
โอ้
เอออันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้หนึ่งแต้มเป็นสองนะฮะและนี่คือไม้สุดท้ายของเขาครับ
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
โอ้
ก็จบไปเลยครับกับทัวร์นาเมนต์ปาไม้ลูกชิ้นนะครับอ่าเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาหลังโฆษณาครับ
ดุจัดไม่เกรงใจโฟม
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่รายการโอลิมปิกในบ้านนะครับขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับไม้จิ้มฟันตาเสือดาวปากี่ครั้งก็โดนครับโอ้โหการแข่งขันหลักในวันนี้เป็นดีดไม้จิ้มฟันเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดสาม
ไปจิ้มฟัน
heat ด้วยกันนะครับกติกาเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
แต่แข่งสามรอบ
แข่งสามรอบ
เอาแต้มมารวมกันใช่ไหมครับ
แต้มรวมกันครับอ่าโอเคครับก็รอบนี้ใครเริ่มฮะ
คุณบอลเริ่มก่อนครับ
เอาผมเริ่มก่อนนะฮะ
จากคะแนนมากไปน้อย
อ๋อคะแนนมากไปน้อยโอเคฮะ
โอเค
นะครับ ไม้ไม้แรกเป็นไม้แบบไม้ซ้อมเสมออ่า
ซ้อม ซ้อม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  ลองสนามลองสนาม
เฮ้ย
อ่ะมาที่สามแล้ว
ไม้ที่สามครับ โอ้โห
โอ้โห
จากที่ดูนี่เขาใช้เทคนิคแบบควงสว่านนะครับ
ใช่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 เนี่ยครับตอนนี้เขาขยับมาแล้วครับให้ไกลขึ้น
เออ อ่าเขาเริ่มเล่น เล่น play safe ขึ้นนะฮะ
อ่าอะไรเพจเซฟขึ้น
เออให้มันสมกับที่ซ้อมมาเป็นพัน
ใช่ใช่เป็นพันไม้หน่อย
อ่า
ศีล
เออ
เอ้ย เกือบเกือบเกือบได้นะครับเนี่ยเกือบได้สามแต้มนะครับ
เกือบได้สามแต้มนะฮะ ไม้ต่อไปครับ
อ่ะ
เมื่อกี้คือแป๊ก
อ่าโอเค
เอ
ฮึบ
ยากจริงโมเมนต์นี้ยากจริง
ยากจริงยากจริง ยากจริงครับ
ไม่เป็นไรเรามีสามรอบรอบนี้แค่ซ้อมมือ
อือหือเก้าและไม้สุดท้ายของเขาครับไม่มีจับเวลานะครับ อ่า
โอเคสองแต้มครับ
แต่มันมีหลายอันนะฮะเท่าที่ดูเนี่ยมีหลายอันที่แบบพยายามจะเข้าไปปักแล้ว
เดี๋ยวต้องไปดูภาพช้ากันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ฮะ
มันจะปักเข้าไปแล้วเด้งออกมา
เออเนี่ยฮะเหมือนเหมือนแมสมันไม่พอที่จะปักเข้าไปมันก็เลยเด้งออกมานะครับแหม
หรือเปล่า ใช่ใช่ เป็นไปได้เป็นไปได้
ได้สองคะแนน
โอเค
โอเค
ต่อไปครับผู้แข่งขันของคุณนะครับคุณได้คะแนนมากกว่าผมไหมครับ
อ่ะ ต่อไปตาอ่ะตาผมอ่ะ อ่า
เขาเขามีการแบบเช็คไม้ทุกด้ามเลยนะครับ
นั่นสิ
เขาเริ่มที่เท่าไหร่นะคูณคูณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ๋อมีการเคลียร์สนามก่อน
อ๋อเขาเคลียร์ก่อนเพื่อเผื่อล้มเผื่อล้มเขาต้องบิดบิดเท้าในการนี้ด้วย
อ๋อ
มันแยงตาเวลา
ท้า
เอาแยงตาแยง
มอง
อ๋อ
ตาแยงตา
เออ
โอ้ สองคะแนนแรกนะครับมาแล้ว easy easy ฮะ
Easy easy อืม
โอ้
อ๋อคนคนเน้นคนเน้น
เขาสะบัดสะบัด
สะบัดขึ้นสะบัดขึ้น
เอ๊ะโดนปะโดนปะโดนปะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อันนี้หนึ่ง
หนึ่งให้ให้หนึ่งฮะเอาเขาจะคูณสอง
ทำไมเขาอนาคตไกลจังเลยอ่ะ
เขาจะคูณสองครับ
เนี่ยเขาเขาเห็นว่าเขาชนะคุณแล้วไง
อ๋อเล่นเล่นเล่นละเล่นละ
<laughs> เล่นได้แล้ว
อ๋อมั่นใจมาก
โอเคแต่อันนี้ยังจับทางไม่ได้นะ
<laughs>
อื
มั่นใจครับมั่นใจเอากลับกลับกลับแล้วกลับแล้ว
มกลับกลับแล้วกลับแล้วกลับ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  อื
อืม
ม
เอ้ย เอ้ย อันสุดท้ายอันสุดท้าย
อ่ะอันสุดท้ายเอาไปห้าคะแนนไป
อันสุดท้ายผม
เฮ้ยสิบคะแนนเลยสิบคะแนน
นี่เลย
อ๋อ
เลย
ไหนๆก็ไหนๆ
สิบเลย
อื
โอ้โหปิดคะแนนนะครับไปด้วย
ม
แต้มสามแต้มครับผม
สามคะแนน สามคะแนนครับผมกับฮีทที่หนึ่งของคุณดอสนะครับ
ครับ
ผมขอประสบการณ์จากคนฝึกมาพันไม้แล้ว
คุณคุณเห็นเขาได้สองคะแนนไหมล่ะ <laughs> คุณจะไปเอาคุณถามคนได้สามคะแนนดีกว่า อ่ะแล้วเรามาดูไม้ที่หนึ่งกันครับ
โอ
โอ้โหคุณเพชรเหวี่ยงสุดตัวแล้วเมื่อกี้
้ สุดตัวจริงฮะไหลแทบหลุดเมื่อกี้ เอ้ย
เฮ้ยดูทรงแล้วเขาใช้เทคนิคปาลูกดอก
เออใช่ครับ
เขาเขาไม่ได้ใช้เทคนิคดีดเท่าไหร่นะ
นี่
โอ้ไปแล้วสามไม้กับศูนย์คะแนนนะครับผม
นี่ หาว่าไม่ดีดใช่ไหมกูติ้วเลย
ติ้วไปเลย
ติ้วไปทีโอ้
โอ
้
โอ้ โอ
โอ้
้เอางี้ใกล้กว่านี้ไหมฮะใกล้กว่านี้
เดี๋ยวทำเส้นครึ่งคะแนนให้เอาไหมฮะ
เอาให้ใส่
อย่าบอกว่าใกล้ก็ไม่ช่วยครับซ้อมก็เป็นแบบนี้แหละ
ไม้เท่าไหร่ละ
โอ้ไม้ที่หกไปแล้วมั้งครับตอนนี้
อืม
ไม้ที่หกครับใช่
อืม
มาฮะ เอ้ย
โอ้ย โอ้เหลือกี่ไม้ครับ
ไม้เดียวครับสุดท้ายแล้ว
ไม้สุดท้ายแล้วถ้าเขาเข้าห้านี่เขาจะนำเป็นที่หนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับคุณยังมีสิทธิ์ได้สิบคะแนนอยู่นะครับตอนนี้
ยังมีสิทธิ์อยู่ครับ โอ้ครับไปดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับกับนัดสุดท้ายเมื่อกี้นะครับ
เรียบร้อย
ผิดหวังในตัวเองมากเลยครับ
โอ้ คนทางราชบุรีนี่ตอนนี้ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาใหญ่เลย <laughs> อ่ารอบที่ที่สองนะครับเราก็จะให้คนที่เริ่มเป็นคนที่ได้คะแนนมากที่สุดจากที่ที่หนึ่งนะครับ
ใช่ครับคุณดอนก่อนเลยครับ
อ่าคุณดอสเขายังเลือกใช้เทคนิคเดิมอยู่ครับในการ
อ่าในการเลือก
เลือกไม้ก่อนเขาบอกว่าไม้ไหนเป็นไม้จากต้นไม้แฝดเท่านั้นเขาถึงใช้
ใช่ใช่ อ่ามันดูยังไงครับ
ต้องดูลายไม้ครับ
ดูลายไม
ลายไม้ว่ามั้นมันเกิดมาคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเกิดมาคู่กัน
<laughs> เงียบเงียบไม่ได้ช่วยครับผม
ไม่ได้ช่วยเลย
เอ้ย
เฮ้ ย
สองไม้ก็แล้ว
สองไม้แล้ว
สามไม้ก็แล้ว
เดี๋ยวคิดว่าห้าไม้เดี๋ยวเขาก็ขยับไปแล้วครับ
ผมว่าไม้ที่สี่อะไปละ
<laughs> ยังยังเขามีความมั่นใจ
<laughs> มั่นใจ
เขากะจะไม่ขยับเลยก็ได้นะเนี่ย
เป็นไปได้ฮะ
เออเขารอเกมสุดท้ายเลย
โอ้
โคตรยากครับ <laughs> ต่อสิบแต้มคุณบอสว่าคิดว่า
จะสังเกตได้ว่าไม้ของคุณดอสเขาไม่หมุนเลยนะครับเขาเขาเป็นเทคนิคการปาที่ค่อนข้างดีนะครับ
ใช่ครับ เขาตรงมากเลยใช่ไหม
เพียงแต่มันแค่ไม่ปักแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่
อืม
นี่เหลือกี่ไม้ครับ
หมดแล้วครับ
ศูนย์ไม้ฮะ
หมดแล้วอ๋อศูนย์แต้ม
จบจบไปที่ศูนย์แต้มนะครับฮิตที่สองคุณดอสนะครับ
นี่คือเขามั่นใจเลยว่าสามแต้มแรกเขาจะชนะทั้งทั้งเกมเลย ถูกไหมครับ
เรามาลองเทคนิคใหม่ด้วย
อ๋อลองเทคนิคใหม่แล้วเป็นไงครับพรูฟ
อ่า กลับไปใช้เทคนิคเดิมดีกว่า คุณบอสนะครับเข้าสู่สนามแล้วครับตอนนี้
อ่าครับผม
ครับนักกีฬาเขากำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ
นี่เขาเคลียร์ด้วยเผื่อเขาลื่นเหมือนคุณอะ
เคลียร์ครับเคลียร์ ผมไม่รู้ว่าจบทัวร์นาเมนต์นี้นี่เราจะมีกล่องใส่ไม้จิ้มฟันจากเครื่องพิมพ์สามมิติของเขาด้วยหรือเปล่า นะครับเพราะว่า
เป็นไปได้
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่ทำกีฬานี้ไม่ชอบเลย
ผมไม่ชอบ
อ่าและไม้แรกครับผม
เริ่มด้วยด้วยคูณสองนะครับผมเขามั่นใจใน
คูณสอง
เฮ้ยสี่แต้ม
ว้าว โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห โอ้เอาอ่ะ
พันไม้ที่เขาซ้อมมานี่เห็นผล
เฮ้ย
อันนี้เขาเรียกว่าผ่อนแรงไว้ เขาจะทำให้โดนก็ได้แหละ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวจะแบบ
<laughs> เราพูดเยอะเขาขำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นจะ จะหมดกำลังใจ
สมาธิไม่มีแล้วเราพวกเขาแข่งขัน
โอ้โห
อ๋อ อ๋อ
นี่ เกิดความกดดันขึ้นนะฮะ
กดดันกดดันกดดัน
ไม่รู้ว่าเขากดดันตัวเองหรือว่าเรากดดันเขา
เราน่าจะกดดันเขาปะ
เอาเหรอ อ่า
<sighs>
แล้วคะแนนจะหยุดอยู่แค่นี้หรือเปล่าฮะกับ
ไม้สุดท้ายใช่ไหมครับ
ไม้สุดท้ายของเขา
ไม้ที่สิบแล้ว
โอ
โอ้
้
ย
กลับมาเก็บไปอีกสี่แต้มนะฮะ
สิบ สิบสิบสองแต้ม
เฮ้ยผมมาไกลเลยว่ะเรามาดูผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายนะฮะเขาบอกว่าเป้าหมายเขาคือไม่ศูนย์ทำไมคุณไม่เอาเป้าหมายสักสิบสามคะแนนล่ะครับผม
นี่มันแม็กได้ตั้งร้อยเลยนะ
ร้อยแต้มเลยครับ
เชี่ยจริงด้วย
เออ ตัวแทนชาวราชบุรี
เขาเป็นตัวแทนเชียงใหม่ด้วยนะครับตอนนี้คนเชียงใหม่ตอนนี้ เอส เอ็ม เอส มาเต็มเลยครับ
ครับ
ไม่ไม่เคยเห็นหน้าเลยอะไรอย่างงี้
อืม
ไปอยู่ที่ไหนมา โอ
โอ้
ยใกล้เสียงฟังจากเสียงแล้วเหมือนจะใกล้มากนะครับ
แรงปะทะได้แล้วแต่ว่ามุมยังไม่ได้ฮะ นี
โอ้อันอันนี้มุมไม่ได้แน่ๆครับ
่ อันนี้น่าจะติดไหล่เมื่อกี้
โอ้ไหลมันเคลื่อนไปนิดนึง
ไหล่มันเคลื่อนนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห โฮมรันไปแล้วครับเมื่อกี้
โอ้มันเลย
เมื่อกี้โฮมรัน
พีกีฬา ขอใกล้ๆครับ
เอาอุ๊ยเขาเขามาที่คูณหนึ่งนะครับตอนนี้เขาเขาเปลี่ยนใจแล้วครับ
อ่า เอ้า
อืม
เอ้ย
โอ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วนะครับ
อืม
เขาอาจจะใช้เทคนิคการปาเป้าเยอะเกินไปนิดนึงหรือเปล่า
ใช่ฮะผมก็ว่างั้น
อื
อืม
ม
อือหื
โอ้เมื่อกี้เกือบได้
อ
ห้าคะแนนแล้วนะครับ
แต่เครื่องมือเขานี้ค่อนข้างฟลิปนะฮะเวลาปาออกไป โอ้ย
โอ้เสียงดีครับ โอ้โห เหลือกี่ไม้ครับ
มาสุดท้ายแล้วครับ
ไม้สุดท้ายแล้วครับ
ไม้สุดท้ายครับผม
คะแนนมากสุดของไม้นี่คือสิบคะแนนนะครับ
ครับ สิบคะแนนนี้ก็เพียงพอที่จะชนะใครบางคนได้
ได้แล้วครับ
ครับ โอ้โห
โอ้
อ่าตบมือครับตบมือครับ
เอาต่อไปครับต่อไปครับโอ้ ปิดปิดฮีทนี้ไปที่ศูนย์คะแนนนะครับคุณเพนครับผม
ตอนนี้ดูจากรูปการแล้วเขาน่าจะต้องเอาจริงแล้วนะฮะคุณลองวิเคราะห์หน่อยได้ไหมฮะว่าสองครั้งที่แล้วเนี่ยเขาฟอร์มเป็นยังไงบ้าง
ดูจาก ผมว่าครั้งแรกเขาเขาลอง
เขาลองจริงด้วยครับเขาลองครั้งแรก
เขาลองสนามครั้งแรกเสมอ
เสมอครับผม
ลองสนามลองสนาม
อ่า โอเคถือว่าตามสูตรนะฮะ
อ่า ครั้งนี้ก็ลองระยะ
ลองระยะนะฮะอืมอืมจะได้จะได้ถูกเนาะ
อืมใช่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  ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ ว่าไม่ลองแล้วล่ะ
<laughs> รอบที่แล้วอ่ะเขานำแบบนำโด่งแล้วไง
อ๋อเขาทำไว้เยอะ
ใช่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 
เขาทำไว้เยอะใช่เขาเขาอาจจะเล่นด้วยความผ่อนคลายมากขึ้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ปาทิ้งปาขว้างไปได้เลยอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ปาทิ้งปาขว้างได้เลย
คือแข่งให้มันจบๆไปเอาง่ายเออเอา
อ่าอ๋อ เขาได้สี่แต้มนะครับ
เอามา ทำเป็นมาแซวกูนี่ไง
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาไงล่ะมึงเออ
นี่สี่แต้มครับผม
เออ
เออ
เออ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านักกีฬานี่เขามีฟอร์มจริงๆนะครับ
เขามีครับมี
ฟอร์มของ รอบนี้
หมดแล้วครับ
เพราะว่าสามสามรอบสามรอบฟอร์มเขา
อ่าหมดแล้ว
dynamic มากเลย
อ่าจริง
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
สี่แต้มครับผม
ถ้าดอทจริงๆดอทปักอีกสักสองสามไม้ก็ชนะผมแล้วนะฮะ
ก็จริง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 
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเขาอยู่เส้นคูณสอง
เส้นคูณสอง
แล้วเขาปักได้สองหมดเลย
ปักสองหมดเลยสี่ครั้ง
สี่ไม้ชนะ
เขาชนะเลย
สี่อ่าใช่
ใช่ใช่ใช่
อืม
งั้นสอบถามความรู้สึก
อุ้ยเขาเทคนิคใหม่ครับเขาวางสิบไม้ไว้ที่พื้นครับ
อันนี้อันนี้เพื่ออะไรครับ
น่าจะเป็นมูอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่เพิ่มความเมื่อยเอว
อ่าเป็นไปได้อ่าไม้
เพิ่มความยืดหยุ่น
ไม้ที่หนึ่งไม้
ไปที่หนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ยจากที่เราคำนวณเมื่อกี้ทำให้เขายอมไม่ได้ละเขาไปสองแต้มไม่ได้ละ
เอ้ย เอ้ย อืม
อ่าถ้าถ้าถ้านับถ้านับเนี่ยไม้เนี่ยพลาดอ่ะอีกสี่ไม้สุดท้ายถ้าเหลือสามคุณนี้
ไม่แน่เขาอาจจะเข้าห้าก็ได้
เข้าห้าเลย
เป็นไปได้
เข้าห้าแล้วอีกที่เหลือเข้าหมดเลย
ที่อาจจะเข้าห้าไม่ไม่ได้สามไม้นี่ต้องเข้าห้าละ
อ่าใช่
เอ้
โอเค
ยผมว่าตัวเขาค่อนข้างเหมือนเหมือน
นั่นสิ
พยายามจะเอื้อมไป
เอื้อมไปให้ใกล้ที่สุด
ไปหาเส้นชัยที่มันไปไม่ถึงนะฮะ
เอ อโอ้ที่ไปไม่ถึงด้วย
เอ้ย สองไม้สุดท้ายครับผม
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
อ้าวไม้สุดท้ายครับ
เริ่มท้อแล้วเริ่มท้อแล้วครับ
ดูว่าเขาจะได้สิบคะแนนหรือเปล่าครับไม้นี้
เริ่มท้อแล้วครับท้อแล้วครับ
โอ้
ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ครับ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
กินข้าวฟรี
ทำงานแต่เสียตังค์
ก็อยากอยากรู้ว่าวางไม้ที่พื้นทำไมครับ
เออเอามาไว้ที่มือใหม่ครับ
อ๋อคือพอวางไว้ที่พื้นอ่ะมันจะมีความเป็นรอบๆของมัน
ได้ reset นิดนึง
อ่
เออ
อ๋อ
า reset ดวง
ใช่
reset ดวง
อา reset ด้วยโอเคครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายนะครับ
ใช่ ครับ
วันนี้ทั้งสนามลุ้นกันครับลุ้น
ครับ
ลุ้นว่าเขาจะได้ตีไข่แตกหรือเปล่าครับ
อ่าเขามาเป็นม้ามืดนะครับวันนี้
อ่า คนทั้งราชบุรีและเชียงใหม่ตอนนี้คือไม่นอนครับ
ไม่นอนนะ
เปิดเข้ามาดูช่อง BossKerati ครับผม
ใช่
เขาอยากรู้ครับ
ตอนนี้สี่โมงอยู่จะนอนทำไมล่ะครับ
อ๋อก็บางคนก็ง่วงฮะ
อ๋อบางคนก็ง่วงอ่าไม่เป็นไร อ่า
เอ้ยเอ้ยฟอร์มเขาดีฟอร์มเขาดี
เรามาดูกันนะครับว่าเขาจะเป็นม้ามืดหรือเป็นม้าไม้เมือง
โอ้ ตีไข่แตกแล้วครับกับสองคะแนนแรกครับ โอ้
อื้อหือ
เมื่อกี้ใกล้เคียง โอ้ ตอนนี้เขาเขายืนคูณหนึ่งอย่างเดียวครับเขาเอาคะแนนชัวร์ๆไว้ก่อน
อ่า ครับ อ่าโหแต่ดูเทคนิคที่เขาใช้นะไม่เหมือนนักแข่งคนอื่นที่เคยเห็น
ชัวร์ไว้ก่อนใช่ชัวร์ไว้ก่อน
โอ้จริงด้วยเฮ้ยผมว่าเขาเข้าใจแล้วครับ
ใช่
โอ
นี่
้
ดูท่าท่าขว้างเขานะครับเป็นการใช้นิ้วชี้นะครับ
ย
แตกต่างจากนักอึกนักแข่งคนอื่นที่ใช้นิ้วกลางนะครับผม
ไอ้
อืม
โอ้ โหนี่สิบไม้เขาเข้าไปสี่แล้วนะครับ
เอาเรื่องมากๆฮะ เอ้ย
โอ้โห
โห
แต้มครับแต้ม
จัดไปแปดคะแนนครับผม อ่าตอนนี้นะครับคะแนนอยู่ที่ บอสสิบแปดดอทสามเพนแปดครับผม อ่าครับก็วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วกับโอลิมปิกในบ้านครั้งที่หนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับกับทั้งกีฬาย่อยเป็นกีฬาปาไม้ลูกชิ้นและกีฬาหลักกีฬาดีดไม้จิ้มฟันนะครับ
ครับผม
นะครับคนดูทางบ้านนะครับก็ถ้าเกิดจะเล่นตามนะครับอย่าลืมนะครับอย่าไปปาใส่เพื่อนอย่าไปปาใส่พ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ป้องกันให้ดีด้วยนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกข้างบ้านครั้งต่อไปครับ
ครับผม